สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บูบอลเด็ด Channel ครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮะ ใครรอทีเด็ดอยู่จัดหนักจัดเต็มให้ ห้า คู่อีกเช่นเคยครับ จะมีคู่ไหนน่าลุ้นน่าเชียร์บ้างก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากันฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และฝากกดติดตามบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบอลเด็ดด้วยนะครับอีกหนึ่งช่องทางของเรานะฮะ แอดไลน์ที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า ครับ เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับ ที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า แอดกันเข้ามาฟรีๆนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าฮะ คู่แรกเราไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ดัช ฮีเรนวีนเจ้าบ้านเปิดสนามอาร์เรนสตาร์สตาดิโอนรับการมาเยือน เอ็น เอ ซี เบรดาครับ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตีหนึ่งตรงตามเวลาในประเทศไทยฮะ ราคาบอลฮีเลวีนต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลบสิบ คาดการผู้ชนะในเกมนี้อ้างอิงจากเว็บไซต์ Ford Mob คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ผลโหวตรวม เจ็ดร้อยหกสิบสอง คนให้เจ้าบ้านฮีเลวีน มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่าง เอ็น เอ ซี เบรดา มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านฮีเรนวีนนะฮะ เกมที่แล้วชนะสเทลสตาร์มา สามสอง ครับ เกมเยือนพิมิดัสต่อปอปอกินเต็ม ชนะสโวล สี่หนึ่ง ฮะ เกมอุ่นเครื่องต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็ม ชนะ เอ็กเซลซีเออร์ สองหนึ่ง ฮะ เกมเย่าพิมิดัสต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้ครึ่ง เสมอ เอฟ ซี อูเทค สองสอง นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลพิมิดัสรอง ศูนย์จุดห้า กินเต็มครับ และชนะ เอ็น อี ซี ไนเมเกน สามสอง ฮะ เกมเย่าพิมิดัสบอลราคาเสมอกินเต็มฟอร์มการเล่นในบ้าน ห้า นัดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ได้ เก้า เสีย แปด ประตูครับ ด้านฟอร์มผู้มาเยือนอย่าง เอ็น เอ ซี เบด้า ห้า เกมหลังนะครับ นัดที่แล้วเสมอสโวล สองสอง นะฮะ เกมเย่าต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียนะครับ แพ้โกนิงเก้น หนึ่งสอง ฮะ เกมเย่าพิมิดัสบอลราคาเสมอเสียครับ แพ้อาแจ็ค หนึ่งสอง ฮะ เกมเยือนฟุตบอลพิมิดัสรอง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ได้นะครับ ชนะเฮลาเคิร์ตอัลมิโล สองหนึ่ง ฮะ เกมเย่าต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็มและเสมอทเวนเต้ สองสอง ฮะ เกมเยือนฟุตบอลพิมิดัส รอง หนึ่งจุดสองห้า ได้นะครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้าน สี่ นัด ชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ได้ สาม เสีย เก้า ประตูครับ สถิติ Head to Head การพบกันของคู่นี้ทั้งหมดครับ ฮีเลวีนครับ ชนะ เอ็น เอ ซี เบด้าไป สิบสาม นัด เสมอกันในเวลา สาม นัด ส่วน เอ็น เอ ซี เบด้าชนะฮีเลวีนได้ สี่ นัดเท่านั้นเองครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโกล้มโต๊ะ วี ไอ พี ครับ เจ้าถิ่นฮีเลวีน พวกเขากำลังทำผลงานในลีกได้ดีมากๆครับ เพราะ สี่ เกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครแบ่งเป็นชนะ สาม และเสมอ หนึ่ง ขณะที่ทีมเยือนเบรด้าครับผลงานย่ำแย่ ห้า เกมหลังสุด คว้าชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่าฮีเลนวีนได้เปรียบที่เล่นในบ้านและพวกเขากำลังทำผลงานได้ดีมากๆ แถมสถิติการเจอกัน สาม ครั้งหลังสุดเป็นฮีเลนวีนที่เอาชนะไปได้ทั้งหมด ดังนั้นเกมวันนี้ครับแนะนำอยู่ฝั่งต่อเจ้าบ้านดีที่สุดครับ มั่นใจว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่า คาดการผลสกอร์ในเกมนี้ครับฮีเรนวีนเปิดบ้านเอาชนะ เอ็น เอ ซี เบรด้าไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ ฮะ กำแพงอยู่ที่ สามจุดศูนย์ วางสกอร์สูงครับ คู่ที่ สอง เราไปกันที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันฮะแวร์เดอร์เบรเมนเจ้าบ้านเปิดสนามเวเซอร์ซาดิโอนรับการมาเยือนยูนิโอนเบอร์ลิน เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตีหนึ่งสามสิบนาทีนะฮะ ราคาบอลเจ้าบ้านแวร์เดอร์เบรเมนต่อปอปอครับ คาดการผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ Ford Mob ผลโหวตรวม สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ให้เจ้าบ้านแวร์เดอร์เบรเมนมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างยูนิโอนเบอร์ลินมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ฮะ เราไปเช็คฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านแวร์เดอร์เบรเมนนะฮะ เกมที่แล้วเสมอไฮเดนไฮม์ สองสอง ครับ เกมเยือนบุนเดสลีกาบอลราคาเสมอจบเจ้า ชนะซังเปาลี หนึ่งศูนย์ ครับ เกมเหย้าบุนเดสลีกาต่อปอปอกินเต็มครับ แพ้บาเยิร์นมิวนิก ศูนย์สี่ ฮะ เกมเยือนบุนเดสลีการอง สองจุดเจ็ดห้า เสียนะครับ แพ้ไฟบวก ศูนย์สาม นะฮะ เกมเหย้าบุนเดสลีกาต่อปอปอเสียครับ และชนะกลัดบัก สี่ศูนย์ ฮะ เกมเยือนบุนเดสลีการองปอปอกินเต็ม ฟอร์มการเล่นในบ้าน สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สี่ เสีย หก ประตูครับ ด้านฟอร์มผู้มาเยือนอย่างยูนิโอนเบอร์ลินครับ เกมที่แล้วชนะกลัดบัก สามหนึ่ง นะฮะ เกมเหย้าบุนเดสลีกาต่อปอปอกินเต็ม ชนะลักเคนวาล สามศูนย์ ครับ ฟุตบอลกระชับมิตรไม่เปิดราคานะครับคู่นี้ แพ้เลเวอร์คูเซ่น ศูนย์สอง นะฮะ เกมเยือนบุนเดสลีการอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียนะครับ เสมอฮัมบูร์ก เกมเหย้านะครับ ต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับ ชนะแฟรงก์เฟิร์ต สี่สาม ครับ เกมเยือนบุนเดสลีการอง หนึ่ง ลูกกินเต็ม ฟอร์มการเล่นนอกบ้าน สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ยิงได้ สี่ เสีย แปด ประตูครับ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ทั้งหมดนะครับแวร์เดอร์เบรเมนครับ เอาชนะยูนิโอนเบอร์ลินไป สาม นัด เสมอกันในเวลา สอง นัด ส่วนยูนิโอนเบอร์ลินสามารถชนะแวร์เดอร์เบรเมนได้ หก นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โจ๊กเกอร์นัทบอลคู่นี้ถ้าเทียบจากความมั่นใจแล้วยังไงก็ต้องขอยกให้ยูนิโอนเบอร์ลินดูดีกว่าชัดเจนครับ หลังจากที่แพ้ไปเพียงแค่หนเดียวจาก สี่ นัดท้ายที่ลงเตะในลีก แม้วันนี้จะออกไปเยือนก็ตามแต่ถ้าเล่นได้ตามฟอร์มเดิมเหมือนแมตช์ที่แล้วยังไงก็มีลุ้นเข้าวินสูงอยู่ดีครับ ที่มั่นใจเช่นนี้เพราะเจ้าบ้านคือแวร์เดอร์เบรเมนที่ตอนนี้ฟอร์มห่วยแตกหาความสม่ำเสมอไม่ได้ อย่างนัดล่าสุดก็เพิ่งทำได้เพียงแค่เจ๊ากับรองบ๊วยลีกซะอย่างนั้นฮะ ชี้ชัดให้เห็นว่าเกมนี้อย่าหวัง สาม แต้มด้วยประการทั้งปวงครับ ฉะนั้นกับราคาบอลที่เปิดมาให้แวร์เดอร์เบรเมนต่อปอปอแบบนี้ด้วยผลงานที่วางใจไม่ได้ยังไงก็ไม่ขอยุ่งเกี่ยวด้วยประการทั้งปวงครับ ทีเด็ดบอลลองยูนิโอนเบอร์ลินราคาปอปอนะครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะยูนิโอนเบอร์ลินบุกเสมอแวร์เดอร์เบรเมนหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ อัตราความมั่นใจ เจ็ด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสกอร์ต่ำฮะ คู่ที่ สาม เราไปกันที่ฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีครับ เอซีมิลานเจ้าบ้านเปิดสนามซานซีโร่รับการมาเยือนปิซ่าเอสซีเวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตีหนึ่งสี่สิบห้าครับ ราคาบอลเอซีมิลานต่อ หนึ่งจุดห้า ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ ฟอร์ดม็อบผลโหวตรวม หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้า คนให้เจ้าบ้าน เอซีมิลานมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างปีซ่า เอสซี มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้าน เอซีมิลานนะครับ เกมที่แล้วเปิดบ้านชนะฟิโอเรนติน่า สองหนึ่ง นะฮะ ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้ครึ่ง เสมอยูเวนตุส ศูนย์ศูนย์ นะครับ เกมเยือน บอลราคาเสมอจบเจ้า ชนะนาโปลี สองหนึ่ง ครับ เกมเย้า ต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็ม ชนะเลเช่ สามศูนย์ ครับ ฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลียฮะ ต่อ สองจุดสองห้า ได้นะครับ และชนะอูดิเนเซ่ สามศูนย์ ครับ เกมเยือนกันโชเซเรียอา ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็มครับ ฟอร์มการเล่นในบ้าน สี่ นัดชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงได้ หก เสียไป สี่ ประตูครับ ด้านฟอร์มผู้มาเยือน ห้า เกมหลังอย่างปีซ่า เอสซี นะครับ เกมที่แล้วเสมอเวโรนา ศูนย์ศูนย์ ครับ เกมเย้า บอลราคาเสมอจบเจ้า แพ้โบโลญญา ศูนย์สี่ ครับ เกมเยือนนะฮะ กันโชเซเรียอา รอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียนะครับ เสมอฟิออเรนติน่า ศูนย์ศูนย์ ครับ เกมเย้ารองปอปอได้ครึ่ง แพ้โตริโน่ ศูนย์หนึ่ง ห้า เกมเยือนฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลีย รอง ศูนย์จุดห้า เสียนะครับ และแพ้นาโปลี สองสาม ฮะ เกมเยือนกันโชเซเรียอา รอง หนึ่งจุดห้า ได้นะครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้าน สาม นัดชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงได้ สาม เสียไป แปด ประตูครับ สถิติ head to head การเจอกันของคู่นี้ฮะ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับ เพราะปีซ่า เอสซี เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจากกันโชซีรีบีครับ นี่จะเป็นการเจอกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการของคู่นี้ครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโกล้มโต๊ะ วี ไอ พี ฮะ เจ้าถิ่น เอซีมิลานครับ พวกเขามีผลงานในลีกที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับ เพราะ ห้า เกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครและคว้าชัยไปถึง สี่ นัด ฟอร์มแตกต่างจากทีมเยือนอย่างปีซ่า เอสซี ที่มีผลงานย่ำแย่ เจ็ด เกมแรกยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็น โดยเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะแน่นอนว่ามิลานมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งและเหนือกว่าทีมเยือนค่อนข้างมาก เทียบกันปอนต่อปอนทุกตำแหน่ง เอซีมิลานเหนือกว่าทั้งหมดฮะ และถ้าพวกเขาชนะเกมนี้จะทำแต้มหนีห่างอันดับ สอง ของตารางอย่างอินเตอร์ออกไปอีก โยนความกดดันใส่คู่แข่งแย่งแชมป์ไปด้วย แบบนี้มั่นใจว่า เอซีมิลานเปิดบ้านไล่บี้เอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนครับ ที่เด็ดบอลต่อ เอซีมิลานเจ้าบ้านราคา หนึ่งจุดห้า ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ เอซีมิลานเปิดบ้านเอาชนะปีซ่า เอสซีไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ ฮะ กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสกอร์สูงนะครับ คู่ที่ สี่ เราไปกันที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับ เรอัลโซซิดัดเจ้าบ้านเปิดสนามเอลาเล่อารีนารับการมาเยือนเซบีย่าเวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสองครับ ราคาบอลเจ้าบ้านเรอัลโซซิดัดต่อ ศูนย์จุดห้า ลบห้า ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดม็อบผลโหวตรวม ห้าพันแปดร้อยสามสิบเก้า คน ให้เจ้าบ้านโซซิดัดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเซบีย่ามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม่งเหี้ยมันออกหน้าเสมอนี่หว่าบอลอย่างเงี้ย เราย้อนไปดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านเรอัลโซซิดัดนะฮะ นัดที่แล้วเสมอกับเซลตาบิโก้นะครับ เกมเยือนรอง ศูนย์จุดห้า กินเต็มครับ ชนะโอซาซูน่า สองศูนย์ นะฮะ ฟุตบอลกระชับมิตรบอลไม่เปิดราคาครับ แพ้ราโยบาเยกาโน่ หนึ่งศูนย์ นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลลาลิก้าต่อ ศูนย์จุดสองห้า เสียนะครับ แพ้บาร์เซโลนา หนึ่งสอง ฮะ เกมเยือนลาลิก้ารอง หนึ่งจุดห้า ได้ครับ และชนะมายอร์ก้า หนึ่งศูนย์ ฮะ เกมเหย้าฟุตบอลลาลิก้ารอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้ครึ่งฮะ ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป สี่ นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ได้ สี่ เสียไป ห้า ประตูครับ ด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของเซบีย่าผู้มาเยือนนะครับ นัดที่แล้วเปิดบ้านแพ้มายอร์ก้า หนึ่งสาม ครับ เกมเหย้าฟุตบอลลาลิก้าต่อ ศูนย์จุดห้า เสียนะฮะ ชนะบาร์เซโลนา สี่หนึ่ง ครับ เกมเหย้าฟุตบอลลาลิก้ารอง หนึ่งจุดสองห้า กินเต็มครับ ฟุกเสมังไอสัตว์ ชนะราโยบาเยกาโน่ หนึ่งศูนย์ ฮะ เกมเยือนฟุตบอลลาลิก้ารอง ศูนย์จุดห้า ได้นะครับ แพ้บียาเรล หนึ่งสอง นะฮะ เกมเหย้าฟุตบอลลาลิก้ารอง ศูนย์จุดสองห้า เสียครับ ชนะอาราเบส สองหนึ่ง ฮะ เกมเยือนฟุตบอลลาลิก้ารอง ศูนย์จุดสองห้า ได้ครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป สี่ นัดชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงได้ เจ็ด เสียไป สี่ ประตูครับ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ทั้งหมดครับ เจ้าบ้านเรอัลโซซิดัดครับ เอาชนะเซบีย่าไป สิบเอ็ด นัด เสมอกันในเวลา หก นัด ส่วนเซบีย่าชนะเรอัลโซซิดัดได้ สิบสาม นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by เจ เค อีเลฟเว่น ทีมเยือนเซบีย่าทรงดีกว่าพอสมควรครับ และไม่น่าแพ้กลับออกไป เพราะผลงานตลอด เจ็ด เกมลีกท้ายพ่ายเพียง สอง หนเท่านั้น และคว้าชัยไปถึง สี่ ครั้งเลยทีเดียวเสมอ หนึ่ง แถมลั่นจัดๆซัดไป สิบสาม ประตูเลยทีเดียวฮะ สวนทางกับเจ้าถิ่นเรอัลโซซิดัดครับที่อาการยังสาหัสหลังคว้าชัยเพียงหนเดียวตลอด สิบ เกมลีกที่ผ่านมา และปาชัยไปดเนาะหกครั้งเสมอ สาม แน่นอนว่าเกมรับรั่วจัดครับนำพาไปสู่ความพ่ายแพ้ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อพิจารณาจากหน้าเสือกับภาพรวมของทั้งคู่ตอนนี้ ยกให้ผู้มาเยือนดูดีกว่า และบุกมาแชร์แต้มกลับออกไป ได้เป็นอย่างน้อยครับ ที่เด็ดบอลรองเซบีย่าราคา ศูนย์จุดห้า ครับ ผลสกอร์ที่คาดของคู่นี้ฮะ เซบีย่าบุกยันเสมอเรอัลโซเซียดาดหนึ่งประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า วางสกอร์ต่ำครับ ถ้ามึงไม่โดนใบแดงนะไอสัตว์ เรามาปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลีดยูไนเต็ดเจ้าบ้านบนสนามแอลแลนด์โรดรับการมาเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมฮะ เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสองนะครับ ราคาบอลลีดต่อ ศูนย์จุดห้า ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดม็อบผลโหวตรวม หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้า คน ให้เจ้าบ้านลีดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ เราไปเช็คฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านลีดนะครับ เกมที่แล้วแพ้เบิร์นลี่ สองศูนย์ นะฮะ เกมเยือนพรีเมียร์ลีกต่อ ศูนย์จุดสองห้า เสียครับ แพ้สเปอร์ หนึ่งสอง ครับ เกมเหย้าพรีเมียร์ลีกบอลราคาเสมอเสียนะครับ เสมอบอร์นมัธ สองสอง ครับ เกมเหย้าพรีเมียร์ลีกรอง ศูนย์จุดสองห้า ได้ครึ่ง ชนะวูฟ สามหนึ่ง ฮะ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบอลราคาเสมอกินเต็มครับ และแพ้ฟูลแลม ศูนย์หนึ่ง ฮะ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง ศูนย์จุดห้า เสียครับ ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป สี่ นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สี่ เสียไป สี่ ประตูครับ ด้านฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของเวสต์แฮมผู้มาเยือนครับ นัดที่แล้วแพ้เบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ นะฮะ เกมเหย้าบอลราคาเสมอเสียครับ แพ้อาร์เซนอล ศูนย์สอง นะฮะ เกมเยือนรอง สอง ลูกจบเจ้า เสมอเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง ฮะ รอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็ม แพ้คริสตัลพาเลซ หนึ่งสอง ครับ รอง ศูนย์จุดสองห้า เสียนะครับ แพ้สเปอร์ ศูนย์สาม ฮะ เกมเหย้าพรีเมียร์ลีกรอง ศูนย์จุดสองห้า เสียครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป สี่ นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงได้ สี่ เสียไป หก ประตูครับ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ทั้งหมด เก้า นัดนะฮะ ลีดครับชนะเวสต์แฮมได้ หนึ่ง นัด เสมอกันในเวลา สาม นัด ส่วนเวสต์แฮมชนะลีดได้ ห้า นัดครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by เจ เค อีเลฟเว่น แม้จะเป็นศึกหมูกัดกันก็จริงฮะ ทว่าเจ้าบ้านลีดมีความหวังจะเก็บ สาม คะแนนในบ้านตัวเองให้ได้เชื่อว่าเอาสุดแน่นอนครับ แถมขุมกำลังนักเตะหากเทียบกันปอนต่อปอนก็ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ บอกเลยว่าทีมเยือนเวสต์แฮมเหนื่อยหนักแน่นอนฮะ เพราะด้านเวสต์แฮมบุกมาเยือนในช่วงที่ฟอร์มส้นตีนจัดครับ ไร้ชัย ห้า หนท้ายในลีกและปาชัยไปถึง สี่ ครั้งเสมอ หนึ่ง แถมโดนถลุงแนวรับยับเยินรวมๆ สิบ เม็ดถ้วนครับ ดูทรงแล้วไม่แคล้วเสร็จเจ้าถิ่นกินนิ่มตามคาดฮะ เมื่อพิจารณาจากหน้าเสือกับภาพรวมของทั้งคู่แนะนำว่าอยู่ต่อลีดเจ้าบ้านไปเลยครับ ที่เด็ดบอลต่อลีดเจ้าบ้านราคา ศูนย์จุดห้า ครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ ลีดเปิดแอลแลนด์โรดตบเวสต์แฮมไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า วางสกอร์สูงครับ โอเคนะครับ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดให้ ห้า คู่ ห้า ลีกเลยนะฮะ จะมีคู่ไหนกันบ้าง ผมพรีวิวลงสกอร์ไปเท่าไหร่ เราไปสรุปกันดีกว่าครับ คู่แรกครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ดัช ฮีเรวีนครับ เจ้าบ้านพบกับ เอ็น เอ ซี เบรดา เกมนี้เจ้าบ้านฮีเรวีนต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ผมให้ฮีเรวีนชนะเบรดาไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง กำแพงอยู่ที่ สามจุดศูนย์ วางสกอร์สูงฮะ คู่ที่ สอง ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน แวร์เดอร์เบรเมนเปิดบ้านรับการมาเยือนยูนิโอนเบอร์ลินครับ เกมนี้เจ้าบ้านเบรเมนต่อปอปอนะครับ ผมให้เสมอกันในเวลาไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสกอร์ต่ำ คู่ที่ สอง ฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีครับ เอซีมิลานเจ้าบ้านเปิดสนามซานซีโร่รับการมาเยือนปีซ่าเอสซี เกมนี้เจ้าบ้าน เอ ซี ต่อ หนึ่งจุดห้า ผมให้ เอ ซี มิลานชนะปีซ่า เอส ซี ไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสกอร์สูงครับ คู่ที่ สี่ ฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับ เรอัลโซซิดัดเปิดบ้านรับการมาเยือนเซบีย่าครับ เกมนี้เจ้าบ้านโซซิดัดต่อ ศูนย์จุดห้า ครับ ผมให้เซบีย่าบุกมายันเสมอโซซิดัดไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง กำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า วางสกอร์ต่ำครับ ถ้ามึงไม่โดนใบแดงนะเซบีย่าไอ้สัตว์เอ้ย และคู่ที่ ห้า ครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ยุงทองลีดยูไนเต็ดครับ เปิดสนามแอลแลนด์โรดรับการมาเยือนขุนค้อนเวสต์แฮม บอลคู่นี้เจ้าบ้านลีดต่อ ศูนย์จุดห้า ครับ ผมให้ลีดชนะเวสต์แฮมไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า วางสกอร์สูงครับ สถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธง ลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง ผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยฮะหากคุณชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และฝากกดติดตามบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียว และก็ฝากแอดไลน์ด้วยนะครับที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า ครับ เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนฮะ ที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า ครับ มั่นใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แอดกันเข้ามาฟรีๆนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผมสำหรับวันนี้ฮะ เวลาของเราหมดแล้ว พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โชคดีแล้วกัน